สวัสดีค่ะ ครูน่ารักมาแล้วนะคะ วันนี้ครูน่ารักมีวิธีการสร้างข้อสอบออนไลน์ง่ายๆมาฝากเพื่อนๆครูค่ะ ถ้าคุณครูมีข้อสอบที่เป็นไฟล์ Word อยู่แล้ว เราจะมาแปลงข้อสอบนั้นให้อยู่ในรูปแบบของ Google Form ค่ะ ถ้าคุณครูพร้อมกันแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สิ่งที่คุณครูจะต้องเตรียมก็คือข้อสอบที่เป็นไฟล์ Word ค่ะ เอาละค่ะ ทำการเปิดไฟล์ Word ที่เป็นข้อสอบของคุณครูขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะแปลงไฟล์ Word นี้เป็น Google Form นะคะ เราจะต้องทำการแก้ไขข้อสอบที่เป็นไฟล์ Word นี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ข้อสอบของเราก็จะมีโจทย์ เราก็จะมี choice 4 choice นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำการแก้ไขก็คือลบเลขข้อสอบออกก่อน แล้วก็ choice ก็แก้ให้เป็น bullet นะคะ ถ้าเราไม่ลบเลขข้อสอบออกนะคะ เราจะไม่สามารถสลับข้อสอบได้ แต่ถ้าเราลบเราจะสามารถสลับข้อสอบได้นะคะ อันดับแรกก็คือลบเลขข้อสอบออกก่อนนะคะทำการลบเลขข้อสอบออกก่อนทุกข้อเลยค่ะ ส่วน choice นะคะ เราก็แก้ไขให้เป็น bullet นะคะ โดยทำการลากคลุมนะคะ choice ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เลือกให้เป็น bullet นะคะ bullet สีดำ จุดสีดำนะคะ จุดสีดำ ทำแบบนี้ทุกข้อเลยนะคะ แต่ถ้าในกรณีคุณครูจะ fix ข้อสอบเป็นข้อข้อไปนะคะ ก็ไม่ต้องลบเลขข้อสอบออกก็ได้นะคะ แก้ไขแค่ choice ก็พอค่ะ เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเซฟไฟล์นี้นะคะ เพื่อจะนำไปแปลงเป็น Google Form นะคะทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์เลยค่ะ ข้อสอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ กดบันทึกค่ะเราก็จะได้ข้อสอบออกมาเป็นไฟล์ Word เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราไปที่เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตนะคะ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลยนะคะ ไปที่ Google นะคะทำการล็อกอิน Account ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วไปที่แอป Google ค่ะ จุด 9 จุดนะคะ แล้วก็ไปที่ Drive ค่ะ มาที่แอปพลิเคชัน Google Drive นะคะ โดยปกติแล้วเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์เพื่อให้จัดงานได้เป็นระเบียบนะคะ เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ New Folder ทำการตั้งชื่อโฟลเดอร์เลยค่ะ ข้อสอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้น กดสร้างนะคะจากนั้นเราก็จะได้โฟลเดอร์ของข้อสอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นขึ้นมานะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นให้เรา add ไฟล์ที่เราทำการเซฟไว้เข้ามาในโฟลเดอร์นะคะ ไปที่อัปโหลดไฟล์ค่ะ ไปที่ตำแหน่งไฟล์ที่เราทำการเซฟไว้กด Open นะคะ จากนั้นโปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดข้อสอบของเราเข้ามาใน Google Drive เปิดดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยค่ะ ไฟล์ที่เราได้นะคะจะอยู่ในรูปแบบของ Microsoft Word อยู่นะคะ สังเกตได้จากชื่อนะคะจะมี .docx อยู่นะคะ ทีนี้เราจะแปลงไฟล์นี้ให้เป็น Google เอกสารนะคะ โดยที่เราไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปที่บันทึกเป็น Google เอกสารนะคะ เราจะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมาสังเกตตรงชื่อไฟล์นะคะ .docx ก็จะหายไปนะคะ ก็จะได้เป็นไฟล์ที่เป็น Google เอกสาร เพื่อเราจะได้แก้ไขเป็น Google Form กันนะคะ ทีนี้เราไปที่ส่วนเสริมค่ะ เมนูที่ชื่อว่าส่วนเสริม จากนั้น Form Builder for Doc นะคะ เป็นแอปพลิเคชันเสริมค่ะ ถ้าใครไม่มีให้ไปดาวน์โหลดส่วนเสริมมาก่อนนะคะ ไปที่ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะคะ จากนั้นทำการ search หาแอปพลิเคชันนี้นะคะ พิมพ์เลยค่ะ Form Builder for Doc นะคะ เจอแล้วนะคะ เราก็ทำการเลือกเลยค่ะ Form Builder for Doc ค่ะ จากนั้นอันนี้คือติดตั้งไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ทำการติดตั้งได้เลยนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วกดปิดไปนะคะ ทีนี้เราก็มาที่เมนูส่วนเสริมใหม่นะคะ ก็จะได้เมนูส่วนเสริมขึ้นมา Form Builder for Doc นะคะ ไปที่ Start ค่ะ คลิกที่ Start เสร็จเรียบร้อยโปรแกรมก็จะประมวลผลให้เรานะคะ จากนั้นมันจะขึ้นทางด้านขวานะคะ ให้เราเลือก select pattern นะคะ ก็คือเลือกส่วนไหนบ้างให้เป็นข้อสอบ ให้เราเลือก full document แล้วก็กด get ได้เลยนะคะทำการกด get นะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณข้อสอบทั้งหมดให้เรานะคะ ทั้งหมดของเราจะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะก็ตรวจสอบดูว่าถูกต้องไหมนะคะ เช็คเอกสารของเราดูให้เรียบร้อย ถ้ามีส่วนไหนที่จะต้องแก้ไขเราก็สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ ทีนี้ในโปรแกรมจะมีปุ่มสำหรับการตั้งค่าข้อสอบให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นข้อสอบประเภทไหนนะคะ Short Answer หรือ Paragraph หรือ Multiple Choice เราสามารถเลือกได้เลยตรงนี้นะคะก็ทำการเลือกข้อสอบ คือถ้าเราทำเป็น bullet สีดำมันจะเลือกเป็น multiple choice ให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ก็ทำการตรวจเช็คข้อสอบ ถ้ามีผิดก็สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากเพิ่มเติม อยากจะเพิ่มข้อสอบอีกหนึ่งข้ออย่างเงี้ยก็สามารถทำได้โดยการพิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะคะ อย่างสมมุติถ้าเราต้องการเพิ่มข้อสอบเป็นข้อ 11 ก็พิมพ์โจทย์ลงไปเลยนะคะว่า คอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษเขียนยังไงเป็นง่ายๆก่อนนะคะอันนี้คือข้อ 11 เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเราก็ทำการอัปเดตโดยการกด get อีกรอบหนึ่งนะคะ โปรแกรมก็จะประมวลผลมาเป็นข้อ 11 ให้เราอีกหนึ่งข้อแล้ว ตั้งค่านะคะ โปรแกรมจะตั้งค่าให้เป็น Short Answer เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการ create แล้วก็ตั้งชื่อแบบทดสอบของเราเลยค่ะ ข้อสอบ คอมพิวเตอร์ เบื้องต้นนะคะอันนี้คือชื่อ แบบทดสอบของเรากดเครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้นให้เรา import selected ค่ะ คลิกปุ่ม import selected นะคะ โปรแกรมก็จะทำการสร้างข้อสอบ ใน Google Form ให้เรานะคะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนข้างล่างเห็นไหมคะ import successfully นะคะ ก็ทำการ open form ขึ้นมาเลยค่ะ เปิดดูนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ข้อสอบที่เป็น Google Form เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเราจะนำไปใช้กับเด็กนักเรียนจริงๆนะคะ เราต้องมีการตั้งค่าแล้วก็แก้ไขข้อสอบนิดนึงนะคะ ให้เราไปที่ รูปฟันเฟืองค่ะ ข้างบนเลยนะคะ การตั้งค่า จากนั้นตรงเมนูทั่วไปนะคะ เราทำการรวบรวมอีเมลนะคะ จะได้รู้ว่าในองค์กรของเราใครนะคะที่เข้ามาทำแบบทดสอบอันนี้นะคะ จำกัด สำหรับผู้ใช้ในองค์กรนะคะ เท่านั้น แล้วก็ จำกัดให้ตอบได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะคะ ซึ่งส่วนมากแบบทดสอบก็ให้ตอบแค่ครั้งเดียวนะคะ ผู้ตอบสามารถทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้เราสามารถ เลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะคะ แก้ไขหลังจากส่งหรือว่าดูแผนภูมิสรุป แล้วก็ข้อความตอบกลับ ในที่นี้ถ้าเราไม่เลือกเราก็ไปเมนูถัดไปได้เลยนะคะ งานนำเสนอ ให้แสดงแถบความคืบหน้า เวลานักเรียนทำแล้วจะได้รู้ว่าทำไปถึงไหนแล้วใกล้เสร็จหรือยัง จะได้ดูประกอบกับเวลาไปด้วยนะคะ สับเปลี่ยนลำดับของคำถาม ถ้าเราไม่ได้ใส่ข้อของคำถามไว้ เราก็สามารถสับเปลี่ยนลำดับของคำถามได้นะคะ ซึ่งไฟล์ที่เราทำมานี่ก็คือสามารถสับเปลี่ยนลำดับของคำถามได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่ข้อไว้เราจะเลือกตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะฟิกคำถามไว้นะคะ ส่วนข้อความยืนยันนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นข้อความนี้ขึ้นมา เราจะให้ขึ้นข้อความว่าอะไร เราก็พิมพ์ลงไปตรงช่องนี้เลยนะคะ สมมุติว่าเราพิมพ์ว่า ขอให้นักเรียนนะคะ โชคดี ในการสอบนะคะ โอเค ต่อมาเมนูแบบทดสอบอันนี้สำคัญเลยนะคะ ให้เราคลิกเลือกทำเป็นแบบทดสอบนะคะ ตัวเลือกแบบทดสอบ ตรงนี้คุณครูสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะล็อกไม่ให้นักเรียนเนี่ยเปิดแท็บหรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆในขณะทำข้อสอบได้นะคะ ประกาศคะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยดูคะแนนหลังจากที่ส่งคำตอบแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากดูคะแนนเรียบร้อยแล้วจะให้ผู้ตอบเนี่ยสามารถดูอะไรได้บ้าง ก็คือคำถามที่ตอบผิด ข้อไหนบ้างที่ผิด แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ได้ค่าคะแนนเท่าไหร่นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ทีนี้เราทำการแก้ไขฟอร์มนิดนึงนะคะ เพิ่มคำถามเพื่อเป็นการระบุตัวตนของนักเรียนนะคะ คำถามที่เราจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือห้องเรียนนะคะ ให้เลือกห้องเรียนเลยว่าอยู่ห้องไหน นักเรียนอยู่ห้องไหนก่อนเลยนะคะ สมมุติว่ามีนักเรียน 5 ห้องแล้วกันนะคะ ทีนี้เราก็ไปเพิ่มข้อสอบนะคะ อีก1ข้อ ต่อมาให้ระบุชื่อนะคะ ชื่อนามสกุล นามสกุลนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ให้ระบุเป็นคำตอบสั้นนะคะ ประเภทข้อสอบ เพิ่มอีกหนึ่งคำถาม เอาเป็นเลขที่นะคะ เลขที่ก็เป็นคำตอบสั้นเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นให้เราเพิ่มส่วนค่ะ ก็เป็นการแยกส่วนไปเลยระหว่างการระบุตัวตนนะคะ กับคำถามนะคะ ในส่วนหัวเราก็แก้ไขนิดนึงนะคะ ข้อสอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้น อธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อสอบนี้ด้วยนะคะว่าเป็นข้อสอบอะไรสำหรับระดับชั้นอะไรนะคะจำนวนข้อสอบเท่าไหร่แล้วก็กี่คะแนน อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะ เบื้องต้นว่ามีข้อสอบกี่ข้อกี่คะแนนมีกี่ตอนประมาณนี้นะคะ นี่ก็ข้อสอบปรนัย10ข้อ10คะแนน ข้อสอบอัตนัย1ข้อ5คะแนนนะคะ จากนั้นมาแก้ไขที่ข้อสอบแต่ละข้อนะคะ ตรงข้างล่างนี้เราจะเห็นว่ามันมีเฉลยคำตอบนะคะ ให้เราคลิกเฉลยคำตอบ เพิ่มคะแนนนะคะ ว่าข้อสอบนี้เราให้กี่คะแนนนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็กดเสร็จสิ้น ทำแบบนี้ทุกข้อเลยนะคะ เฉลยคำตอบ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้ข้อสอบเนี่ยอย่าลืมระบุให้เป็นจำเป็นทุกข้อเลยนะคะ คือนักเรียนจะต้องตอบทุกข้อนะคะ ถ้าเรากดจำเป็นแล้วมันจะขึ้นสังเกตเห็นไหมคะ มันจะมีเครื่องหมายดอกจันนะคะ ถ้ายังไม่มีเราก็คลิก เลือกจำเป็น เฉลยคำตอบ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง เพิ่มคะแนน กดเสร็จสิ้น ทำแบบนี้ทุกข้อเลยค่ะ มาที่ข้อสอบที่เป็นแบบ อัตนัยนะคะ คำตอบสั้นๆนะคะ เราสามารถเฉลยคำตอบได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิกจำเป็นก่อนเฉลยคำตอบ คำตอบ เราก็ ทำการ คาดเดาคำตอบล่วงหน้าไว้เลยว่านักเรียนจะตอบแบบไหนบ้างนะคะ คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษเขียนยังไง สมมุติว่าเป็นคอมพิวเตอร์ตัวเล็ก คอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ หรือตัว C ตัวใหญ่ ตัวอื่นตัวเล็กนะคะ คือทำการคาดเดาไว้ก่อนเลยว่านักเรียนจะตอบยังไงบ้างนะคะ ถ้าเราทำการคาดเดาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คิดว่า ไม่มีนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ เราก็ทำเครื่องหมายว่า ถ้าตอบนอกเหนือจากนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เมื่อเรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช็คดูว่า ข้อสอบข้อไหนที่ยังไม่เรียบร้อย ข้อไหนยังไม่ได้ติ๊กจำเป็นนะคะ ข้อไหนที่ยังไม่ได้ให้คะแนน ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ดูตัวอย่างของข้อสอบนี้ได้นะคะ กด แสดงตัวอย่างนะคะ เลือกห้องเรียนเลขที่ชื่อนามสกุลนะคะ ครูน่ารัก พิมพ์ลงไปนะคะ จากนั้นกดถัดไปมันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ ข้อสอบ เปลี่ยนหน้ามาเจอข้อสอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นของเรานะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าข้อแรกเนี่ยมีการสลับข้อสอบแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นข้อสอบข้อที่ 10 นะคะ ก็ขึ้นมาอยู่ข้อแรกเลยนะคะ มันมีการสลับข้อสอบอยู่นะคะ ทำการตอบให้เรียบร้อยให้ครบนะคะ ทดสอบดูนะคะ กดส่ง เห็นไหมคะ ก็จะมีข้อความหลังจากนักเรียนกดส่ง ขอให้นักเรียนโชคดีกันในการสอบนะคะ ดูคะแนน กดดูคะแนนนะคะ ก็จะพบว่าเราได้กี่คะแนน แล้วก็ดูได้ว่าข้อไหนถูกนะคะ ถ้าข้อผิดก็จะแสดงว่าข้อไหนผิดแล้วข้อตอบข้อที่ถูกต้องเนี่ยคืออะไรนะคะ หลังจากเทสดูเรียบร้อยนะคะ เราจะทำการส่งกดส่งนะคะ แล้วก็แชร์ไฟล์นี้ไปให้นักเรียนของเรานะคะ วิธีการเราอาจจะตัดลิงก์ให้สั้นลง หรือเราจะไปที่ Google Classroom ก็ได้นะคะ เอาลิงก์ไปแปะไว้ที่ Google Classroom ก็ไปที่ Google Classroom ของเรานะคะ ไปที่ชั้นเรียนของเรา วิธีการนะคะ เราก็ไปที่งานของชั้นเรียนค่ะ จากนั้นกดสร้างขึ้นมาเลยนะคะ งานแบบทดสอบนะคะ ตั้งชื่อแบบทดสอบของเราค่ะ ข้อสอบ คอมพิวเตอร์ เบื้องต้นนะคะ จากนั้นตรงส่วนนี้ให้เราลบไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะทำการแทรกฟอร์มจาก Google Drive ของเราที่เราทำการสร้างไว้นะคะ ไปที่ Drive ของฉันนะคะ หรือล่าสุดมันจะขึ้นมาให้เลยนะคะ ข้อสอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นที่เราทำการสร้างไว้ก็กดแทรกขึ้นมา ทีนี้มาแก้ไขตรงทางด้านขวานะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องให้คะแนนก็ได้นะคะ เพราะว่าในฟอร์มมันก็จะให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วก็จะนำเข้าคะแนนให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ สามารถกำหนดวันส่งได้นะคะ ว่าจะให้เริ่มทำวันไหนหรือว่าจะให้กดส่ง ครบเวลากำหนดส่ง วันไหนเวลาไหนก็สามารถกรอกลงไปได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็กดมอบหมายให้นักเรียนทำข้อสอบ ข้อสอบของเราก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้างานของชั้นเรียนนะคะ นักเรียนก็จะเข้ามาทำโดยคลิกที่ Google Form ตรงนี้นะคะ มันก็จะแสดง Google Form ขึ้นมา อันนี้เราทำไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็นดูคะแนนนะคะ แต่ถ้านักเรียนคลิกเข้ามาก็คือจะเป็นฟอร์มข้อสอบของเรานะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นการสร้างข้อสอบออนไลน์นะคะ โดยการแปลงจาก Microsoft Word นะคะ เป็น Google Form ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ